สวัสดีทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม morming แน่นอน วันนี้เราจะมาเปิดตัวละครอย่างยูเลีย เพื่อปลดขั้นตัวละคร 5 ดาว มาดูกันว่าจะโหดขนาดไหน แต่ว่าอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตาม ส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยไป 1 ล้าน sub ด้วยนะจ้า ซื้อพลังงานดีกว่า พลังงาน เอาเห็นหมดทำไงดีวะเนี่ย 24 Pay เติมเกมออนไลน์ราคาถูก มีเกมให้เลือกมากมาย แถมโปรโมชั่นลดราคา มีแอดมินคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมง เติมถูก เติมไว ปลอดภัย 100%แพ็ควันพันแมนเราก็มีนะ นี่ไง โคตรถูกบอกเลย แถมใส่คูปอง morming ได้ส่วนลดพิเศษ กดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย อุ้ย เข้าไวจัด อย่าลืมมาเติมกันเยอะๆนะ สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม morming แน่นอนวันนี้เราก็อยู่ช่องแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยกับเกม yggdrachronicle นะครับอย่างนี้ทุกคนได้รับชม intro ไปนะครับตอนนี้ตัวละครนะครับเข้ามาในตู้นะครับนั่นก็คือยูเรียนะ ยูเรียของผมเนี่ยตอนเนี้ยมันเป็น4ดาวนะครับแต่ผมอะอยากได้5ดาวนะครับเพราะว่าจะได้มาแบบตีบอสนะมาช่วยเขาวอกิวนะครับผมก็เลยจะมาทำการสุ่มเพื่อทำอัพ5ดาวนั่นเองนะมาดูกันว่าพอเป็น5ดาวแล้วมันจะโหดขนาดไหนแต่ว่าอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยของเราไป1ล้าน sub ด้วยนะครับค่ะประมาณ 60,000 ก็จะ1ล้านแล้วนะครับแล้วก็ช่องเรามีเหลือสมาชิกเพียง20 บาท35 บาท 50 บาทเผื่อใครกลัวพลาดคอนเทนต์ฟรีไฟเราบอกว่าพันใหม่แล้วเกมอื่นอีกมากมายนะครับสามารถสมัครกันมาได้เลยนะครับมีชื่อเขียวก็สติ๊กเกอร์เท่ๆให้ใช้นะครับส่วนใครที่อยากเติมเกมราคาถูกนะครับสามารถไปเติมได้ที่ 24 Pay นะครับเลื่อนลงมาข้างล่างจะมีช่องใส่คูปองอย่าลืมใส่คูปอง morming บอกเลยคุณจะได้รับส่วนลดแบบโคตรถูกขอบคุณครับมาครับตอนนี้ผมก็มีอยู่ที่ 7,300 เพชรนะครับกับตั๋วฟรีอีก 20 ใบนะมาดูกันว่าผมจะทำ5ดาวได้หรือเปล่าจัดไปนะครับที่รอบแรกก่อนเลยมาดูกันว่า1ก็ไม่แน่อะไรก็เกิดขึ้นได้นะรอบแรกอาจจะออกก็ได้แต่ก็ไม่ออกนะ <laughs> ไม่ออกมา ปืนไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะหูยแต่ได้ตัวละครสีทองมาถึง4ตัวนะถือว่าตึงจัดนะแต่ว่าก็นั่นแหละก็เกลือก็คือเกลือนะเพราะไม่ใช่ยูเรียไงตัวฟรีก็อย่างเงี้ยแหละตัวฟรีแล้วเกิดขึ้นได้เราต้องใช้อุ้ยรอบนี้ได้รอบที่2ได้ไงดูกันว่าจะได้เป็นยูเรียหรือเปล่านะครับโอเคนี่ตอนนี้เราได้มาแล้วนะตัวละครสีลุงนะมาดูกันว่าจะใช่ยูเรียที่เราตามหาหรือเปล่าเฮ้ยยูเรียมายูเรียยูเรียยูเรียโอเคสวยได้มาแล้ว1ตัวนะแล้วก็ผลึกอีกด้า50กับชิ้นส่วนยูเรีย50นะมาดูกันว่าผมจะทำได้ไหมนะโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเช็คก่อนนะว่าผมเนี่ยสามารถทำการกด5ดาวได้หรือเปล่านะขออนุญาตเช็คที่ร้านค้าก่อนนะผมจะดูว่าผมมีเศษยูเรียเท่าไหร่นะขออนุญาตเช็คต้นไม้โลกก่อนแล้วก็ หายูเรียยูเรียยูเรีย อยู่ไหนล่ะยูเรีย <laughs> อยู่ไหนล่ะเนี่ยอยู่ไหนก่อนยูเรียยูเรียยูเรียแล้วยิ่งตัวละครเยอะยิ่งหายากนะตอนนี้ เฮ้ยผมหาใส่ยูเรียไม่เจอว่ะทุกคนทินเวีย เบลล่า ยูเรียอยู่ไหนแล้วเนี่ย ลิเดียนาจานายุตะลิงโง นี่ยูเรีย โอเคโหผมมี89เองว่ะทุกคนมันไม่พอว่ะ มันต้องใช้ประมาณแบบโหเยอะอยู่อ่ะ อันนี้ได้20นะ ปึ๊บ โอเคตอนนี้ผมมีอยู่แค่83ยังไงก็ไม่ได้ต้องหาอีกตัวหนึ่ง ยังไงก็ไม่ได้ต้องหาอีกตัวหนึ่งนะโอเคมาอีกตัวก็ได้มา ปึ๊บโอเคเราจะมาเปิดอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเพื่อหาตัวละครยูเลียเฮ้ยอย่าค้างนานเนี่ยใจคอไม่ดีเลย <laughs> อย่าค้างนานเนี่ยใจคอไม่ดีโอเคมาต่อรอบนี้เราเริ่มที่จะเสียเพชรแล้วนะโอเคมาดูกันว่าเราจะได้หรือเปล่านะครับฟุบโบะอุ้ยอะไรเกิดขึ้นได้อะไรเกิดขึ้นได้ครับโอ้โหได้สี่ลุง2รอบติดว่ะบูตำแหน่งเดียวกันด้วยนะมีความเป็นไปได้ว่าจะเป็นยูเรียนะยูเรียไหมถ้ายูเรียนี่จบเลยนะ ไม่ใช่ว่ะทุกคน <laughs> ไม่ใช่แต่ตัวนี้ผมไม่เคยมีด้วยนะ ดูดิเฮ้ยเท่จัดด่าตัวละครอะไรครับเนี่ยเมอร์ฟี่นะเมอร์ฟี่นะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยว EP ถัดไปเดี๋ยวค่อยมารีวิวแล้วกันนะครับเดี๋ยวว่าต้องไปปั้นให้เรียบร้อยก่อนแต่ตอนนี้ผมต้องหายูเรียเองนะแต่ว่าถือว่าดีอยู่เพราะว่าได้ตัวละครใหม่ไงปึ๊บโอเคมาปึ๊บกดข้ามไปนะครับโอ้โหรอบนี้ไม่ได้นะได้สีทองมา2ตัวนะถือว่าเกลือโอเคต่อปึ๊บมา ดูกันนี้ ว่าผมจะได้ไหมนะโบ๊ะ เกลือนะไม่ได้นะรอบนี้ไม่ได้ไงประเด็นอะปึ๊บข้ามไป ข้ามไปเลยข้ามไปเลยโอเคไม่ได้อ่ะต่อปึ๊บ รอบนี้อาจจะได้ก็ได้นะโบ๊ะนี่ไงนี่ไงอาจจะได้ก็ได้ไงบอกแล้วว่าไงปึ๊บได้ไหมได้ไหมโอเคผมลุ้นนะครับลุ้นว่าให้ตัวที่2เนี่ยเป็นยูเรียนะปึ๊บได้ไหมได้ไหม ปึ๊บ เยี่ยมโอ้โห5ดาวครับ5ดาวต้องมาแล้วจังหวะนี้โอเคมีโอกาสที่เราจะทำ5ดาวได้แล้วนะ ปึ๊บแล้วก็ตัวละครใหม่เราก็ได้มาด้วยนะซึ่งเป็นเมอร์ฟี่นะครับเดี๋ยวขออนุญาตทำการปลุกตื่นก่อนเลยนะ5ดาวนะปึ๊บยูเรียยูเรีย ยูเรียยูเรียเลื่อนไปสิ เลื่อนไปสิยูเรียอย่างนี้นะโอเคกดมาปึ๊บเข้ามา1ทีนะครับเดี๋ยวรอก่อนนะมันนุ่งๆหน่อยนะทุกคนนะโอเคเลื่อนขั้นได้ไหม โอ้ยยังไม่พอขาดอีก9เศษ ขาดอีก9เศษโอเค โอเคมาโบนี่แหละพร้อมแล้วนะครับพร้อมที่จะทำ5ดาวโอเคมา เลื่อนขั้นเลยจังหวะนี้ฟืบเลื่อนขั้นโบอะ โบนี่เป็นไง5ดาวครับของจริงเอามันตัวตึงอยู่แล้วไง นี่ร่างกายของข้าเต็มไปด้วยพลังนะโบเรียบร้อยเลื่อนขั้นสำเร็จเนี่ยตันเนี่ย5ดาวนะมาเดี๋ยวเราจะพาไปเทสนะตอนนี้เราสามารถปลดปล่อยอาวุธยูเลียได้แล้วนะนี่กดเข้าไปเลยกดปลดปล่อยเลยนะจะได้โหดๆเนี่ยปึ๊บเข้ามาหนึ่งทีนี่เป็นไง ฟิงนี้ดาบเลดโลเวอร์นะเลดโลเวอร์แล้วก็ตอนนี้เป็น1ดาวม่วงนะเดี๋ยวเราจะไปหวดให้ดูเนี่ยว่าโหดขนาดไหนนะฟืบโอเคมากดเข้าไปที่โหมดใหม่กัน ฟืบแล้วก็ขุมทรัพย์ฤดูร้อนนะเดี๋ยวเราจะไปตีบอสกันเอาแบบบอสยากที่สุดเลยนะ ฟืบมากินดากอนนะครับฟืบกดเข้าไป แล้วก็ตีกินดากอน5นะเอาแบบ3ดาวฟืบมา แล้วก็ทำการเลือกทีมนะเดี๋ยวผมจะเอายูเลียเข้ามานะแล้วผมจะเอายูเลียไป test เลยนะ ยูเรียผมหาตัวละครยูเลียสักครู่โอเคยูเลียอยู่นี้นะปึ๊บเดี๋ยวผมจะมาแทนตัวนี้ เดี๋ยวปึ๊บตัวนี้ โอเคเอาก็เอาออกไปสิก็แทนที่มันจะดึงเข้าไปเลยนะมันไม่ดึงเข้าให้เราโอเคมายูเลียของเราพร้อมรบแล้วนะมาดูกันว่าจะโหดขนาดไหนนะต่อเป็น5ดาวนะฟิงโอเคเดี๋ยวรอเปิดสนามสักครู่นะครับมา พร้อมที่จะลุยเรามานานแล้วฮ่าฮ่าฮิโยนะครับปึ๊บมาโอเคตอนนี้ พร้อมที่จะเปิดสนามหรือยังเปิดสนามสิเปิดสนามสักที โอ้นานจัดเลยนะรอบนี้นะไม่มาทีนะโอเคมาแล้วนะครับพร้อมที่จะลุยเรามานานแล้วนะเดี๋ยวผมจะเอา auto ออกนะครับปึ๊บเพราะว่าผมเปิด auto ไว้ไงตอนตีบอสนะครับมาดูกันว่ายูเลียของเราจะโหดขนาดไหนนะโอเคเราได้เวลาตีธรรมดาไปก่อนปุ๊บนี่เป็นไงลดป้องกันกายภาพด้วยนะจากการตีนะครับนี่คือ ulti ของยูเลียนะครับนี่เป็นไงฟื้อปล่อยดาบไฟนะครับดาบไฟแล้วเข้าไปผ่านี่เป็นไง โหดจัดถือว่ารุนแรงอยู่นะแล้วก็ skill ที่2นะครับทำการ buff นะครับฟืบนี่ buff เพิ่มพลังโจมตีนะเดี๋ยวผมจะปล่อยสถานะไปให้มันด้วยนะฟืบโอเค แล้วฝั่งของมอนก็ไล่โจมตีเรากลับมานะเดี๋ยวค่อยดูนะฟืบเดี๋ยวผมจะปล่อยให้มันแบบโดนพิษโดนแบบว่าเอามาพงเอามาพาดนะนี่เป็นไงโดนพิษแล้วก็เสียเลือดเป็นไงเดี๋ยวปล่อยพิษไปอีกรอบนึงอ่ะฟืบแล้วก็ยูเลีย buff นะ buff ให้กับตัวไหนดี buff ให้กับนี่ดีกว่าจะได้แบบตีแรงๆนะเดี๋ยว ulti ไปก่อนหนึ่งทีชึบนี่ผ่าอัพดาบไฟครับฟืดนี่เป็นไงแรงจัดแรงจัดเลยงานนี่พอปล่อย skill ปุ๊บมีโล่ด้วยนะแล้วก็ฟันธรรมดาไปโบ๊ะแล้วก็แล้วเวลาระเบิดไฟนะครับตอนนี้เรา buff โจมตีให้เพื่อนไปแล้วนี่เป็นไงอุ้ยฝั่งข้ามคือว่าเลือดหายเยอะเลยนะแบบว่าถึงกับเลือดส้มอ่ะเหลือครึ่งหลอดอ่ะบอกเลยว่าแรงจัดนะนี่ขนาดยังไม่เลือดระเบิดนะเดี๋ยวคอยดูนะเดี๋ยวดูตอนระเบิดนะต้มทีเดียวหายอุ้ยอุ้ยเกือบตายอ่ะจากครึ่งหลอดลดไปอีกครึ่งนึงนะ แรงจัดนะครับในส่วนของยูเลียนะเดี๋ยวผม buff ให้อิก้าดูบ้างนะว่ามันจะ บุ้มแรงขนาดไหนนี่เป็นไงหูยสองตัวหลังหายครับแรงจัดเดี๋ยวมาดูกันว่าบอสจะตายหรือเปล่านะฟึบตั้มเข้าไปหนึ่งทีหูยโดนแรงจัดนะถือว่ารุนแรงนะครับแล้วก็ได้เวลาที่ผมจะฟันธรรมดาโบะหูยเกือบปิดฉากได้นะแต่ยังนะเกือบตายนะบอสน่ะปุ๊บแล้วบอสก็ตีเรากลับมานะปุ๊บปุ๊บเดี๋ยวโดนระเบิดไหมโดนระเบิดตายเย้โหดจัดเลยไงยูเรีย5ดาวนะใครอยากทำแนวก็สามารถมาเปิดได้นะเพราะว่าตอนนี้ตัวละครยูเลียก็ลงตู้เรียบร้อยนะเดี๋ยวผมไปปั้นตัวละครใหม่อย่างเมอร์ฟี่แล้วผมจะมารีวิวให้ทุกคนได้รับชมแนวก็ต้องขอบคุณทุกการกดไลค์นะขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคนที่รับชมมันจบอย่าลืมส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยของเราไป1ล้าน sub ด้วยนะครับใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลยเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ EP หน้า EP นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน bye bye ครับผม